มาดูครับมาดูฮะ เมื่อกี้นี้นะฮะผมไปเดินช้อนลูกน้ำมาผมจะมาให้ปลากัดฮะและผมได้ตัวอะไรติดมาไม่รู้ฮะดูฮะ นี่ฮะ
เฮ้ย
นี่ฮะ มันไม่ใช่ลูกน้ำมาที่ช้อนขึ้นมาได้เนี่ยดู
นี่มันตัวอะไรอ่ะ
สมาเลเดอร์ เฮ้ยตัวช้อนอยู่ในไหนใน
ไม่รู้ มัน น่าแถวเนี้ยแหละในโอ่งเนี่ย
ตรงสะพานนั่นเหรอ
เดินช้อนไปทั่วเอาลูกน้ำมาเดินไปทั่วแถวนู้นอ่ะ
เฮ้ยมันคือตัวอะไรจิ้งจกน้ำเหรอเนี่ย
ไม่มันเหมือนปลาไหลแต่มันมีขา
โหอย่างนี้ต้องสแกนแล้วมันคือตัวอะไร ฮะ
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้
แปลกๆว่ะ
ตัวเล็ก
ซาลามันเดอร์ไม่ใช่นะ
ๆไม่ใช่
จะอยู่น้ำจืดได้ไง
ลาเวนเดอร์เป็นสีเผือก
มันกัดไหมเนี่ย ต้องจับดูดิ
มันตัวเล็กอยู่อ่ะมันไม่ใช่จิ้งจกอีกแบบนึง
ไม่ใช่จิ้งจกเหรอ
ไหนเขาจับดูดิ
อือฮึ
คือตัวอะไรวะ เร็วปะ
ว้า
เฮ้ยมันก็ไม่เร็วนะ
ตัวอะไร
อืม
มันเป็น
คือ
สัตว์ที่เขาหลงทางมาปะเนี่ย
มันตัวเล็กอยู่
พอจะรู้แล้ว
อะไรอ่ะมันเหมือนปลาไหลมากเลยทุกคนแต่ว่าทำไมมันมีขา
พอจะรู้แล้วคือตัวอะไร เห็นไหมชัดไหม
ฮะ
เห็นอยู่แต่ไม่รู้ตัวอะไร
แชมว่าตัวอะไร
เฮ้ยหรือมันคือ
อะไร
แย้
แย่อะไร
ไม่ใช่
ฮะ
แย่
แย้มันจะแดงๆข้างอ่ะ แย้
ไม่ใช่เหรอ
มันจะข้างๆมันจะแดง
เฮ้ยแต่มันอยู่ในน้ำนะเมื่อกี้ไปตักลูกน้ำไม่ใช่เหรอ
ๆใช่ไง
แย้มันอยู่บนดิน
แย้มันอยู่บนดินมุดดิน
มันคือตัวอะไรวะ
เฮ้ยนี่เลย
จิ้งจก
มีหางไม่ใช่จิ้งจกโอ้โหจิ้งจกในน้ำ
จิ้งจกไม่อยู่ในน้ำ
ตุ๊กแก
ไม่ยากเลยตัวอะไร
อะไรอ่ะ
จิ้งเหลน
เออเฮ้ยรู้ได้ไง
ฮะ
ใช่ดิจิ้งเหลน
เนี่ยเหรอ โอ้โห
เออแต่
ตกลงจิ้งเหลนไงพี่เจ
เพิ่งจะเคยเห็นลูกจิ้งเหลนนะตั้งแต่เกิดมาก็
อ๋อ
ใช่แน่นะไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะพ่อ
จิ้งเหลนน้อย
ใช่ป่ะ
เออน่าจะ
จิ้งเหลนเนี่ย
น่ารักเออใช่
ไม่เคยเห็นนะ
เราจะไปลองเลี้ยงดูป่ะ
จิ้งเหลนจริงด้วย
ไอตัวที่มันชอบวิ่งไปวิ่งมาหลังบ้านเราอะนะ
เขานึกว่าสัตว์ประหลาดใน
อ๋อ
ยุคสมัยโบราณ
เขาเอาถังน้ำมาให้แล้วเตรียม
อ่ะ
ฉันนึกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
พร้อม
สัตว์กลายพันธุ์อะ
แล้วจิ้งเหลน
แบบปลา
เออ
มันต้อง
ไหลอะ
ว่ายน้ำได้
อ่า
ดูดิ
นะ
ฮะ
ปั๊บ ว่ายได้อยู่ นี่
เนี่ยคือไปช้อนมาเนี่ยแล้วก็เข้าสวิงมาเลย
แล้วตุ๊กแกว่ายน้ำไม่ได้เหรอ
ก็ตกใจ ก็ว่ายได้แหละ
นี่ใช่ใช่จิ้งเหลน
อ๋อ
ใช่จิ้งเหลนนะฮะแชมป์จะเอาไปเลี้ยงป่ะ
สรุปคือลูกจิ้งเหลน
ฮะ ไม่อะ
ของแปลกเอาไปเป็นของแปลก
เออมันไม่จมน้ำเหรอ
มันว่ายอ่ะ
เออเพิ่งจะเคยเห็นแต่ตัวใหญ่ๆ
เพิ่งเคยเห็นตัวเล็กนะ
ใคร
เราก็นึกว่าตัวอะไร
น้อยหายากนะลูกจิ้งเหลนมันจะได้เห็นนะ
อืมใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยเห็นอะเห็นแต่รู้สึกว่าก็โต
เออ พอมาได้นะเมื่อกี้
นี่ลอยน้ำได้
ตอนแรกนึกว่าอะไรนะว่าซาลามันเดอร์
เหรอ
เออ นึกว่ามันหลงมาจากพวกสวนจตุจักร
นึกว่าซาลามันเดอร์
ลอยมาแล้วมาแล้ว
อืมจริงๆด้วย
โอ้แต่มันก็สวยไปจิ้งจกนะ
อุ้ย ก็สวยกว่าก็มันเป็นจิ้งเหลน
มันยาวๆอ่ะ
เออ
ไปปล่อยเลยฮะสรุปมันลูกจิ้งเหลนนะ
จิ้งเหลนโอ้โหผมนึกก็แบบเจอแบบสัตว์กลายพันธุ์อย่างเงี้ยตื่นเต้นมากเลยตอนแรกไม่เคยเห็นลูกจิ้งเหลน
นึกว่างูมีขาเมื่อกี้ เออเหมือนเลย
โอเคฮะเดี๋ยวเราจะปล่อยเขาดีกว่าทุกคนนะให้อยู่แถวบ้านเราเนี่ยฮะ ถ้าเขาอยากจะไปก็ให้เขาไปครับผมถ้าเขาอยากอยู่เดี๋ยวผมก็เลี้ยงเองฮะ
อ๋อมันเล่นน้ำได้
เนี่ยมีน้ำตกอยู่ฮะแถวนี้ เขาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะเขาต้องอยู่ในน้ำด้วยแล้วก็อยู่บนบกได้ด้วย
ฮะ เพิ่งจะรู้ บ้าเดี๋ยวจิ้งเหลนสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ใช่ตัวเขาต้องเปียกด้วยนะอย่าแห้ง
อ้าวเหรอ
อืม